ฮัลโหล สวัสดีครับผม สวัสดีสายฟรีทุกคน ตอนเนี้ยผมแต้มพันเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดใช่ไหม ผมได้ skin หัวอูมาแล้ว แต่ผมไม่มีตัวละครที่ชื่อว่าหัวอู แล้วคราวนี้มันเป็นการเล่น อ่า PVP ข้ามเซิร์ฟแบบ ถ้าเกินพันเก้าไปแล้วเราจะมีการแบนตัวละคร ผมเล่นไปครั้งแล้วแพ้ ครั้งนี้ครั้งที่สองผมเลยมาทำเพื่อเป็นกำลังใจให้สายฟรีทุกคนดูนะครับผม ไปลองดูกัน เอาละได้แล้ว เดี๋ยวก็รู้ มีแบนด้วย อย่า อย่าให้มีปีปีตรงอย่างเดียวแหละ ตัวอื่นไม่เท่าไหร่อ่ะ อ่ามีตัวที่ต้องแบนนะ อ้าว ได้เสีย ไป ฮึม มันเลือกให้อัตโนมัติเฉยเลยเฮียเอ้ย นี่ แบน เฮียมันเลือกแบนสองตัวของผมนั้นนั่น เลือก เลือก เลือกตัวที่สองไป ทวินเทลมา อ่าตัวที่สามอาจารย์เออหลงไป ตัวที่สี่อ้วนไฟไป โอ้ยมันเล่นทีมถึกโอ้แพ้แล้ว โอ้แพ้แล้วแพ้แล้ว โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอานี่ไป ปูกระดูกปูกระดูก อืมเอาปูกระดูกไป มันไททันโอ้โหมันเล่นทีมถึกเต็มตัวเลย แล้วอ้วนไฟสามดาวแดงสบายแล้วกู เอาดิลองดูกันหน่อย ถ้ากูเจาะทะลุมึงตาย
七宝真言，必胜。
โอ้ยโอ้ยงงเลยทีนี้ มาดิมึงกลางโล่ได้กูก็กลางได้เหมือนกันแต่กูได้แค่สามตัวไอเวน กลางสามอีก
兵有变。
แต่ก็ยังสามตัวเหมือนเดิม ไปก่อนเลยมึงอะ โดนไหม ไม่เข้าเลย นิ่งเลย ไอสัตว์โดนบล็อก skill ด้วยโอ้ยตายแล้ว ค่าขอสิบเออมึงจะขอสิบขอแปดอะไรก็เรื่องมึงอะ ไป อ้อยอ้อยอ้อย โอ้ยจานเออเรื่องโดนโยยุกอีกตาย
七宝之护。
มันเข้าใจเล่นนะ skill โดนบล็อกด้วย skill ซ่องโดนบล็อกช่วยเลย โอ้ย ขออีกสิบเกมเออไอสัตว์มึงเก่ง เขาเก่งจริงนะ เขาเล่นทีมทึกยังไงเราก็แพ้เราเราไม่ได้ทำทีมทึกไว้เราผมทำไว้ทีมเดียวด้วยลืมไปไม่ได้ปั้นตัวสำรองไปเลย แพ้อยู่แล้วแหละ
耶，正在翱翔。龙火冲击！
โอ้แม่งตีอ้วนไฟเขาไม่เข้าเลยวะ ไปไปยอมแพ้นะ ยอมแพ้นะครับผม <coughs> เรามาพูดถึงจุดมุ่งหมายของเรากันดีกว่า <laughs> ลบมาอีกแล้วโอ้โหเหี้ยเลยเท่าไหร่วะเนี่ยกลับไปเริ่มใหม่อีกแล้ว จุดมุ่งหมายของเราอยู่ที่ตรงนี้ครับผม เอาเข้าไปสิ อ่าจุดมุ่งหมายอ่า ไหนวะ ไม่เคยไม่เคย อันนี้รายละเอียดนี้ นะ นี่ นี่ครับผม เราสายฟรีอย่างเราเนี่ยขอแค่ติด top หมื่น top top ห้าพันพอ ผมผมว่าพอนะ top ห้าพันเราก็ได้ยี่สิบใบไปไปลุ้นแล้วอะสายฟรีอะเราไม่ต้องไปถึงกับติด top พัน top ห้าร้อยไม่ต้องไม่น่าจะถึง ยาก เพราะมันเป็นการ PVP ข้ามเซิร์ฟอะ มันก็คิดกับทุกเซิร์ฟทั้งหมดใช่ไหม แล้วมีตั้งกี่เซิร์ฟเราจะไหวเหรอ เป็นกำลังใจให้สายฟรีทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเนอะ